พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามการบันทึกของนบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เมื่อถึงเวลาเที่ยง ทั่วแผ่นดินก็มืดไปจนกระทั่งถึงเวลาบ่ายสามโมง ครั้นถึงเวลาบ่ายสามโมง พระเยซูเจ้าทรงร้องเสียงดังว่า เอโรอี เอโรอี ลามาสบักธานี ซึ่งแปลว่า ข้าแต่พระเจ้าข้าแต่พระเจ้า ทำไมพระองค์จึงทรงทอดทิ้งข้าพเจ้าเล่า ผู้ที่ยืนอยู่ที่นั่นบางคนได้ยินจึงพูดว่าฟังสิ เขากำลังร้องเรียกเอลียา ชายคนหนึ่งวิ่งไปนำฟองน้ำจุ่มเหล้าองุ่นเปรี้ยว เสียบปลายไม้อ้อส่งให้พระองค์เสวยกล่าวว่า เราคอยดูซิว่าเอลียาจะมาปลดเขาลงหรือไม่ แต่พระเยซูเจ้าทรงเปล่งเสียงดังแล้วสิ้นพระชนม์ ม่านในพระวิหารฉีกขาดเป็นสองส่วนตั้งแต่ด้านบนลงสู่ถึงด้านล่าง นายร้อยซึ่งยืนเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์เมื่อเห็นพระองค์สิ้นพระชนม์ดังนั้นจึงพูดว่า ชายคนนี้เป็นพระบุตรของพระเจ้าแน่ทีเดียว เมื่อวันสะบาโตล่วงไป มารีชาวมักดาลา มารีมารดาของยากอบและนางสโลเม ซื้อเครื่องหอมเพื่อชโลมพระศพของพระเยซูเจ้า เช้าตรู่ของวันต้นสัปดาห์เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว สตรีทั้งสามคนไปยังพระคูหาและกล่าวแก่กันว่า ใครจะกลิ้งก้อนหินออกจากทางเข้าพระคูหาให้เรา แต่เมื่อมองไปก็เห็นว่าก้อนหินนั้นถูกกลิ้งออกไปแล้ว หินก้อนนั้นใหญ่โตมาก ครั้นเข้าไปในพระคูหา สตรีทั้งสามคนเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งสวมเสื้อยาวสีขาวนั่งอยู่ทางด้านขวามือก็ตกตะลึง ชายหนุ่มผู้นั้นกล่าวกับสตรีทั้งสามคนว่า อย่ากลัวไปเลย ท่านกำลังมองหาพระเยซูเจ้าชาวนาซาเรต ชาว ผู้ถูกตรึงกางเขนพระองค์ทรงกลับคืนพระชนมาชีพแล้ว พระองค์มิได้อยู่ที่นี่แล้ว นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก วันนี้ วัดของเรา จัดให้เป็น วันระลึกถึงผู้ล่วงลับ ปกติ ในวันฉลอง วันระลึกถึงผู้ล่วงลับ หรือวันภาวนา เพื่อดวงวิญญาณในไฟชำระ ไม่ว่าจะเป็นพระสันตะปาปา พระสังฆราช หรือพระสงฆ์ มักจะอธิบายถึงคำคำนี้ คำคำนี้ก็คือคำว่า สหพันธ์นักบุญ พี่น้องคำว่าสหพันธ์นักบุญนั้น ก็คือความสัมพันธ์ ของดวงวิญญาณ ทั้งสามส่วน ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน หรือถ้าเป็นภาษาของพ่อชัยยะ ซึ่งเป็นนักพระคัมภีร์จะใช้คำว่า สหพันธ์นักบุญก็คือสหภาพ ทางวิญญาณ ที่ผูกพันเป็นหนึ่งเดียวกัน ของทั้งสามฝ่าย ความเป็นหนึ่งเดียวกันของสหวิญญาณทั้งสามฝ่ายนั้น มีฝ่ายไหนบ้าง พี่น้องตั้งใจฟังแล้วพี่น้องจะเข้าใจเลยว่า ทำไม เราจึงต้องภาวนา ให้กับดวงวิญญาณในไฟชำระ ดวงวิญญาณฝ่ายแรก ก็คือดวงวิญญาณ ของผู้ที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ดวงวิญญาณฝ่ายที่สอง ก็คือดวงวิญญาณในไฟชำระ ดวงวิญญาณฝ่ายที่สามก็คือดวงวิญญาณ ของนักบุญที่อยู่ในสวรรค์ สามฝ่ายนี้ ในโลกนี้ ในไฟชำระและในสวรรค์ มีความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกัน เรียกว่า สหพันธ์นักบุญ ทำไม จึงเรียกว่าสหพันธ์นักบุญ ทั้งๆที่คนอยู่บนโลกนี้ ก็ยังไม่ได้เป็นนักบุญ ทั้งๆที่คนที่อยู่ในไฟชำระก็ยังไม่ได้เป็นนักบุญ มีเพียงวิญญาณที่อยู่ในสวรรค์เท่านั้นที่เป็นนักบุญ แต่ทำไมจึงเรียกสามส่วนที่สัมพันธ์กันนี้ว่า สหพันธ์นักบุญ นักเทววิทยามีคำตอบ ท่านบอกว่า สาเหตุที่เรียกความสัมพันธ์ของทั้งสามส่วน ว่าเป็นสหพันธ์นักบุญใช้คำว่านักบุญนั้นเพราะว่า ผู้ที่อยู่ในโลกนี้ ทุกคนอยากไปสวรรค์ ดวงวิญญาณทุกดวงที่อยากไปสวรรค์ ก็คือดวงวิญญาณที่ใฝ่ ที่จะไปสู่สภาพของความเป็นนักบุญ ถ้าถามพี่น้อง ในวัดนี้ ที่ยังยกมือได้ ถามว่ามีใครอยากไปสวรรค์ไหม ก็คิดว่า ไม่มีใครปฏิเสธนะ ถ้าถามว่ามีใครอยากไปนรกไหม ก็คงไม่มีใครยกมือ เห็นไหมครับ เพราะนั้นแม้ว่าเรายังอยู่ในโลกนี้เนี่ย เราอยากไปสวรรค์ เพราะฉะนั้นดวงวิญญาณของคนที่ยังอยู่ในโลกนี้เช่นเราเนี่ย มีความปรารถนาที่จะไปสวรรค์ มีความปรารถนาที่จะไปสู่สภาพของความเป็นนักบุญ เพราะฉะนั้นฝ่ายที่อยู่ในโลกนี้ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสหพันธ์นักบุญ ฝ่ายที่สอง ก็คือฝ่ายที่อยู่ในไฟชำระ ทำไมเขาจึงเป็นสมาชิกของสหพันธ์นักบุญ เพราะว่าดวงวิญญาณที่อยู่ในไฟชำระนี้ เป็นดวงวิญญาณที่ สักวันหนึ่ง เมื่อ ดวงวิญญาณของเขาได้รับการชำระ บาปที่ยังเหลืออยู่ไม่มาก ชำระบริสุทธิ์แล้ว เขาก็จะได้ไปอยู่ในสภาพนักบุญในสวรรค์ นี่คือส่วนที่สอง ส่วนที่สาม ก็คือนักบุญในสวรรค์อันนี้เขาเป็นนักบุญอยู่แล้ว ไม่อธิบายพี่น้องก็เข้าใจ เห็นไหมครับ ความสัมพันธ์ของสามส่วน ที่ใช้คำว่าสหพันธ์นักบุญก็คือความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในโลกนี้ วิญญาณที่อยู่ในไฟชำระ และนักบุญในสวรรค์มีความสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กันอย่างไร และมีบทบาทหน้าที่อย่างไรพี่น้อง ตอนนี้มาไล่ดูแต่ละส่วน ส่วนที่หนึ่ง คนที่อยู่ในโลกนี้ มีหน้าที่อะไร คนที่อยู่ในโลกนี้ มีหน้าที่ รักกัน มีหน้าที่ ก่อกรรมทำดี ไม่ใช่ก่อกรรมทำชั่ว มีหน้าที่สะสม บุญกุศล สำหรับตัวเอง อันดับแรก เพราะฉะนั้น ชั่วดีอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ถ้าเราชั่วถ้าเราลำบาก ถ้าเรายากเข็น จะเป็นจะตาย เราโทษคนอื่นไม่ได้ ต้องโทษตัวเอง เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในโลกนี้ ยังมีโอกาส ที่จะเลือกสวรรค์ หรือเลือกนรก หรือจะพลาดพลั้งนิดหน่อยไปไฟชำระ เพราะฉะนั้นพี่น้องตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ตราบนั้นเรายังมีความหวัง เราอย่าไปคิดว่าโอ้ยฉันยังหนุ่ม หรือว่าฉันยังอยู่ในวัยฉกรรจ์ ฉันจะทำอย่างไรก็ได้ ฉันคงไม่ตายง่ายๆ เอาไว้พรุ่งนี้ เดือนหน้าปีหน้า ฉันจึงจะกลับใจ คนแบบนี้ก็ไม่มีโอกาสกลับใจ คนที่ผลัดวันประกันพรุ่ง จะเสียโอกาส วันพรุ่งนี้ ไม่มีสำหรับเราแต่ละคน คำว่าพรุ่งนี้ไม่มีในพจนานุกรมชีวิต ของคริสตชน ไม่มีวันพรุ่งนี้พี่น้อง ถ้ามันไปถึงเราก็ไม่เรียกว่า วันพรุ่งนี้เราเรียกว่าวันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับปัจจุบัน อย่าอย่าหวังน้ำบ่อหน้า อย่าหวังให้คนอื่นช่วย อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อันนี้ประการแรกของฝ่ายที่อยู่ในโลกนี้ หน้าที่ที่สองของคนที่อยู่ในโลกนี้ก็คือว่า เรา มีหน้าที่ ในการ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับดวงวิญญาณที่อยู่ในไฟชำระ พี่น้องขอมิสา พี่น้องสวดภาวนา พี่น้องทำกิจใช้โทษบาป พี่น้องพลีกรรมพี่น้องทำความดี ทั้งศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม มีหลายครั้งที่พ่อเองพี่น้องสับรุษมีโอกาส ไปร่วมศาสนพิธี ของพี่น้อง พุทธศาสนิกชน เขามีสวด เขามีกรวดน้ำ เขามีทำบุญทำกุศล ส่งไปให้ดวงวิญญาณ นี่เป็นหน้าที่ หนึ่งของคนที่อยู่ในโลกนี้ที่มีความสัมพันธ์ กับ ดวงวิญญาณในไฟชำระ ถามว่า คำภาวนาของเรานั้นตรงไปที่ดวงวิญญาณในไฟชำระหรือไม่ พระศาสนาจักรสอนว่าคงไม่ตรงไป แต่เราจะวอนขอ องค์พระผู้เป็นเจ้า ที่อยู่บนสวรรค์ ผ่านทางนักบุญต่างๆนักบุญนั้นจะได้วอนขอผู้เป็นเจ้าเพราะว่านักบุญนั้นอยู่ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้าและพระเป็นเจ้าพระองค์ก็จะได้โปรด เมตตา แก่ดวงวิญญาณที่อยู่ในไฟชำระ ถามว่าดวงวิญญาณที่อยู่ในไฟชำระนั้น เป็นอย่างไร ฝ่ายที่สองแล้วนะครับ ดวงวิญญาณที่อยู่ในไฟชำระนั้น ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้เลย ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้เลย เมื่อดวงวิญญาณหนึ่ง พลาด คิดว่าทำดีที่สุดแล้ว แต่ปรากฏว่าตายในขณะที่ยังมีเศษบาปอยู่ เขาอยู่ในสภาพของความทุกข์ทรมาน ถามว่าวิญญาณในไฟชำระนั้นทุกข์ทรมานขนาดไหน นักบุญยอนมาลีเวียนเน ซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของ พระสงฆ์เจ้าอาวาส ได้สอนสัตบุรุษของท่าน บอกว่า สภาพความทุกข์ทรมาน ของ ไฟชำระ ก็รุนแรง เท่ากับไฟนรก เพียงแต่ว่าไฟชำระนั้นมันมีสิ้นสุด แต่ไฟนรกนั้นไม่มีสิ้นสุด ไฟนรกนั้นทุกข์ทรมานตลอดนิรันดร แต่ไฟชำระนั้นรุนแรงเท่ากับไฟนรก แต่มีสิ้นสุดสิ้นสุดเมื่อไหร่สิ้นสุดเมื่อ ดวงวิญญาณนั้นได้รับการชำระเศษบาปชิ้นสุดท้าย แล้วจึง ได้สวรรค์เป็นรางวัล ถามว่าพระเป็นเจ้า ถี่ถ้วนถ้วนถี่ขนาดนั้นหรือ อยากจะเล่าเหตุการณ์ให้พี่น้องฟัง เขาบอกว่าที่ประตูสวรรค์ นักบุญเปโตร มีหน้าที่เปิดประตูสวรรค์คอยต้อนรับ ดวงวิญญาณ ของผู้ดีมีธรรม วันหนึ่งนะครับนักบุญเปโตรก็เห็น นักบวชหญิงท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นอธิการอารามนะครับ เป็นซิสเตอร์ที่ดีมากเลย ดีมาก ทุกคนในอารามเนี่ยนะครับมองเห็นว่าซิสเตอร์คนนี้อธิการคนนี้โอ้โห นักบุญเดินดิน เทวดาเดินฟ้านักบุญเดินดิน เพราะว่าดำเนินชีวิต รับใช้สมาชิก ในอาราม แม้แต่การตัดเย็บเสื้อผ้าของสมาชิกเสื้อผ้าสมาชิกขาด แม่ที่การนำไปเย็บ ให้กับสมาชิกในอาราม กี่คนกี่คนก็แล้วแต่ ทุกคนเชื่อว่า คุณแม่ เมื่อตายแล้ว ต้องดิ่งไปสวรรค์แน่นอน นักบุญเปโตรก็ มองจากสวรรค์ก็เห็นแม่ที่การคนนี้โอ้นะ เมื่อไหร่ที่แม่สิ้นใจนี่เปโตรเปิดประตูสวรรค์ให้ทันที เปโตรเปโตรก็เปิดประตูสวรรค์รอนะพี่น้อง แม่ที่การ สิ้นใจ เปโตรชะเง้อจนคอยาวนะครับ เมื่อไหร่แม่ที่การจะมาสักทีหนึ่ง วันนี้ก็ยังไม่มา พอวันต่อมาก็ยังไม่มา รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอรอรอ นาน จนกระทั่งวันหนึ่งนักบุญเปโตรได้ยินเสียงเคาะประตูสวรรค์ ปอกปอกปอก เปโตรก็สะดุ้งเปิดประตูออกมา เห็นแม่อธิการ อยู่หน้าประตู เปโตรก็ถามว่าคุณแม่ ไปอยู่ไหน จากโลกมาตั้งนานแล้วผมเปิดประตูรอคอยจนคางสั่นแล้วเนี่ยนะคุณแม่อยู่ไหน แม่อธิการบอกว่าโอ้ แม่นะ ต้องไป ชำระวิญญาณ อยู่ในไฟชำระ โอ้ย คนอย่างคุณแม่เนี่ยนะต้องไปไฟชำระ พระเป็นเจ้าว่ายังไง คุณแม่บอกว่า พระเป็นเจ้า พระองค์เอาการอยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องที่ เวลาที่คุณแม่ ชุน รอยขาด ของเสื้อผ้าของสมาชิกแล้วเนี่ยนะครับ มันเหลือเศษได้อยู่นิดนึงคุณแม่คิดว่าโอ๊ย ขี้เกียจต่อ คุณแม่ก็เลยดึงได้ นิดนึงเนี่ยทิ้งไป พระเป็นเจ้าบอกว่าคุณแม่ ฟุ่มเฟือย คุณแม่ไม่ได้ใช้ทรัพยากรของอาราม อย่างคุ้มค่า เพราะฉะนั้น ต้องชำระก่อนในไฟชำระ นี่ คุณแม่ไปอยู่ในไฟชำระเพราะว่าได้ แค่สามนิ้วเนี่ยนะ อยู่ตั้งนานจนเปโตรเฝ้าประตูสวรรค์หลับไปอ่ะไม่รู้หลับไปนานเท่าไหร่ แม่จึงได้ขึ้นสวรรค์ พี่น้องลองคิดดูว่า พระเป็นเจ้า ถี่ถ้วน ขนาดไหน เพราะฉะนั้น สมาชิกของสวรรค์ ไม่ใช่ใครก็ได้นะครับ ไม่ใช่สำมะเลเทเมาแล้วจะได้ไปสวรรค์นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือภาพที่ชัดเจน ว่าเราจะทำยังไง อันนี้คือส่วนที่สอง ก็คือวิญญาณในไฟชำระ ซึ่ง รอคำภาวนา ของพี่น้องที่อยู่ในโลกนี้ ถ้าพี่น้องลองคิดดูนะถ้าแม่อธิการ สิ้นใจเนี่ย คำภาวนาของสมาชิกในอารามเนี่ยโอ้โหใช่ไหมพี่น้อง อย่าว่าแต่สวดทุกวันเลยอาจจะวันละสิบครั้งก็ได้ สมาชิกในอารามนั้นมีเป็นร้อยเป็นพันนะโหสวดบางทีอารามนั้นมีสาขาอยู่ทั่วโลก ทุกคนสวดสวดให้แม่อธิการนี่ขนาดทุกคนระดมสวดนะครับ วันละกี่ครั้งก็ไม่รู้ ครั้งละกี่คนก็ไม่รู้ แม่อธิการยังอยู่ในไฟชำระนานขนาดนั้น นับประสาอะไรกับญาติพี่น้องของเรา ซึ่งอยู่ในไฟชำระ แล้วปีหนึ่งพี่น้องมาระลึกถึงครั้งหนึ่ง โอ้โห แล้วเขาจะทุกข์ทรมานขนาดไหนพี่น้องลองคิดดู ส่วนที่สาม ก็คือส่วนของนักบุญในสวรรค์ ซึ่งนักบุญในสวรรค์นั้น ก็มีทั้งพระแม่มารีด้วยมีทั้งองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็ถวายคำภาวนาที่เราขอนี่แหละ แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า อ้อนวอนพระองค์โปรดเถอะเปิดโปรดให้ดวงวิญญาณที่อยู่ในไฟชำระ ได้เข้าสวรรค์เถอะ โปรดเปิดประตูสวรรค์ อ้อนวอนพระผู้เป็นเจ้า แต่จะอ้อนวอนอย่างมีเหตุผลต่อเมื่อมีคำภาวนาจากเราในโลกนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับว่า เรามา ระลึกถึง ผู้ตาย ระลึกถึงดวงวิญญาณในไฟชำระ เราต้องระลึกถึงตัวเราเองด้วย และพยายามที่จะ ดำเนินชีวิตอย่างดี ถ้าเราตายแล้วเราไปสวรรค์ตรงเลยเนี่ย น่าจะดีกว่าที่เราจะต้องไปแวะไฟชำระ โอ้ท่านร้ายมากกว่านั้น ตายแล้วไปนรก เกิดมาเสียชาติเกิด และเราก็จะเป็นคนที่แบบ ไม่คุ้มเลยนะ ที่มาเป็นคริสตชนแล้วตายแล้วไปนรกอ่ะทั้งๆที่เรามีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ชี้แนวทางให้กับเราเป็นแบบอย่างให้กับเราเป็นแบบอย่างของการ ขึ้นสวรรค์แต่ว่าสวรรค์นั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบพี่น้อง สวรรค์มันต้องผ่านความทุกข์ยากลำบาก ในพระวรสารในวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าต้องตายบนไม้กางเขน แล้วถูกฝัง แล้วจึงกลับคืนชีพ เพราะนั้นชีวิตของเราในโลกนี้มีความทุกข์ยากลำบาก ขอให้ความทุกข์ยากลำบากนั้นเกิดขึ้นจากการกระทำที่สุจริต เกิดขึ้นจากการทำมาหากินที่สุจริต ถ้าความลำบากแบบนี้ เป็นความลำบากที่มีคุณธรรม จะเป็นกางเขนที่เราจะต้องแบก แล้วก็ไปรับมงกุฎ อย่าให้ความลำบากเกิดขึ้น จากการที่เราฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระเป็นเจ้า ลำบากก็จริงแต่ลำบากแบบนั้นไม่คุ้มนะครับ ลำบากแบบนั้นก็จะลำบากอีกหนักกว่าเดิมอีกร้อยเท่าพันเท่า เพราะว่าสิ่งที่จะตอบแทนก็คือนรกตลอดนิรันดร เพราะฉะนั้นพี่น้อง จงเริ่มต้นทำความดีตั้งแต่วันนี้ My brothers and sisters, today we celebrate All Souls Day. It is a Roman Catholic day of remembrance for friends and loved ones who have passed away. All Souls Day is the day on which special prayers are offered for the souls of the faithful which are dead, have not been cleansed from venial sins, or have not atoned for past transgressions, cannot attain the beatific vision. It is a time to pray for their souls, to assist the souls from purgatory to heaven. The today Gospel tells us that the cross before and then the crown. Jesus gives us a good example in this regard. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน